รุ่นน้ำกันหลังแรกแล้วนะคะเด้อหลังแรกจ้าหมานบ่ว้าวโอ้ยเพื่อนๆโอ้ยมุ้งหักเลยจ้าหลังนี่นะป๊าดเพื่อนๆอ้ายโอ้เป็นกำแล้วจ้าป๊าดหมาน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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่น้องพบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะเนาะวันนี้กับพาเพื่อนๆมาไปที่ดักกุ้งคือเก่านะคะเพื่อนๆจ้ามาเป็นไงเนาะมาเป็นต้นไม้ก็ระบอก
อืม
มื้อนี้แม่น้องเกรซก็เอามาอยู่สิบหลังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆสิบหลังจ้าเหยื่อก็เป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกกับกะปิเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมามาลุ้นนำกันนะคะเด้อมื้อเช้าว่าสิหมานบ่เนาะค่ะเนาะตอนนี้แม่น้องเกรซขออนุญาตไปใส่ที่ดักกุ้งกันนะคะพ้อกันมื้อเช้าแล้วจ้าพอแล้วมื้อเช้าจะพอกันแล้วเขาใส่อันนั้นนะ
อืม
สวัสดีค่ะพบกันยามเช้านะคะเพื่อนๆพบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะวันนี้ก็มายามกุ้งจ้ะเพื่อนๆจะตอบกันมายามหลังแรกนะคะเพื่อนๆมาเบิ่งหลังแรกนำกันนะจ้าสมานบ่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ
ที่เจ็ด
เจ็ดละ
ที่เจ็ดที่
จะเป็นยังไงโอ้มีตัวอยู่เพื่อนๆมีตัวอยู่เดี๋ยวมีจ้ะมีอยู่ค้างขึ้นมากับหมอนโอ้เฮียมันกับกุ้งมันขาดโอ้ยมือขาดจ้ะเพื่อนๆมีตัวอยู่จ้ะนี่มันหมานมันหมานวันนี้แม่น้องเกดก็จะเอาไปเทอยู่บ้านนะคะเนาะบ่ได้เทอยู่นี่แล้วจ้าไปรุ่นหลังต่อไปจ้าอันนี้เว้ยเอาเถอะเลยใส่หมูได้เงินถึงหมดปัญหาอ้าวน้องมันเสียงได้อยู่จ้ามีตัวอยู่นี่นะมีนิดหน่อยนะคะเนาะ โอ้ย หลังนี้แบบ หลังนี้ก็ถืออยู่จ้า หมานอยู่จ้าหมานบ่หลายมี นี่โอ้พูดพูดไป <laughs> มีนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ หลายหลังกับพ่อได้ตามไม่น้อยท่านนะ โอ้ยเพื่อนๆ หลังนี้หมานจ้า มันบางอย่างเลย นี่เพื่อนๆ หลังนี้ได้เป็นกำเลยจ้าหมานหมานหมาน คนก็ไอ้ หมดเลยไป ทางห่วยกันแล้วเอ้หกหกกับเพื่อนๆนี่ก็เยอะเงียบเดียว ดูจ้า หมานอยู่จ้าหลังนี้ก็ได้เนี่ยหลังนี้ก็ นี่ค่ะหมานมันหมานอ่า อันนี้ก็จะลุกคลิปแล้วกัน นี่ค่ะเพื่อนๆหมานหมานหมานจ้า หมานกับหมานซ้ำนี่ค่ะบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ กุ้งบ่หลายจ้าซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วจ้า พอได้อยู่ได้กินแล้วค่ะเนาะ กลับไปสรุปคลิปกันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แม่เจ้าเกตสิเทให้เบิ่งนะคะเนาะ มาเทกุ้งเบิ่งกันนะคะเนาะเพื่อนๆ ว่าสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดเนาะจ้า ฝากเพื่อนๆด้วยเด้อค่ะเด้อช่วงนี้ก็บ่มีหยังหาเนาะค่ะเนาะจักสิหาหยัง เฮ็ดนั่งบ้านแม่น้องเกดก็บ่เกิดเนาะจ้า หาไป ซ้ำๆฮอดยำผักหวานยำไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะเด้อเพื่อนๆฝากไว้ด้วยค่ะเด้อฝากเบิ่งคลิปแม่น้องเกดด้วยเด้อจ้า หลังแรกผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหลังนี่ นี่นะมันหมานอยู่จ้า บอกกะพออยู่พอกินนะคะเนาะบ้านแม่น้องเกดกับว่าถึงขั้นว่ามีหลายแล้วจ้า บ่ถึงขั้นจะเป็นกำเนาะค่ะเนาะก็นี่ล่ะพอได้กินจ้าเนี่ยหมานอยู่จ้า ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วค่ะ เพราะว่าคนก็หากินหลายนะคะเนาะแต่ว่าเริ่มจากหมดแล้วล่ะจ้าหยังก็ได้ คนหากินเยอะ หยังก็เริ่มจากหมดแล้วล่ะจ้า นี่อู้เพื่อนๆหลังนี่ นี่นะ หลังนี่มันหมานแล้วจ้า มุงก็หลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะขาดแน่แล้วล่ะ น้องเกดก็ใส่มานี่สามปีสี่ปีแล้วจ้ามุงเลย นะเพื่อนๆโอ้ยเป็นกำแล้วจ้า ถือแบบนี้กับของใครเนาะ มีหลังหน่อยหลังหลายไปซะแล้วจ้า อีสานบ้านเฮาบ่อึดจะเกี่ยวกินนะคะเนาะคำแล้วขยันนะคะเด้อ ถ้าขยันเนาะค่ะเนาะถ้าขยันก็บ่อึดแนวกินจ้าอีสานเฮา ขยันหาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินพอบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น ประหยัดไปคาบหนึ่งสองคาบ บ้านแม่น้องเกดก็พอได้ส่ำนี้ละจ้าหาหยังก็บ่ค่อยหมานกระด้อเนาะ ได้กินซื่อ ก็มาถ้าเบิ่งตอนสุดท้ายแล้วจ้ะ มันสิยาวไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาสรุปคลิปกันจ้า หมานแล้วจ้าหมานหมานนี่นะได้หลายเติบแล้วจ้า โอ้ยเวลากุ้งตัวงามๆเลยจ้า ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะเนาะนี่น่ะ ถือว่าได้แล้วจ้ามุ้งสิบหลังนึงเนาะหมานจ้าหมานหมาน สำหรับมื้อนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกันค่ะเด้อชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามให้กับช่องแม่น้องเกด channel นี่ด้วยจ้าในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ